สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก เมื่อมีอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด ยาดมตราถ้วยทองสิคะ เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน มุ่งมั่นบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ด้วย สี่ โครงการหลัก โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางส่งเสริมการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ สร้างเกษตรกรรมยั่งยืน โครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานหรือบ่อจิ๋ว เพิ่มประสิทธิภาพกักเก็บน้ำ บรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง โครงการ Zoning by AgriMap ปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ไม่เหมาะสม ไปสู่การผลิตสินค้าชนิดใหม่ที่เหมาะสมสอดคล้องกับพื้นที่ ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และโครงการเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมความพร้อมกลุ่มเกษตรกรในระบบการผลิตเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม สู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส กรมพัฒนาที่ดิน ทีมดี ทีมพอดอ น้ำหนึ่งใจเดียวกันสู้ภัยโควิด สิบเก้า คุณผู้ชมคะดินในประเทศไทยมีหลากหลายรูปแบบมากๆนะคะ ดินเปรี้ยวก็แก้ปัญหาได้ กรมพัฒนาที่ดินมีการดำเนินการแก้ไขดินเปรี้ยว ให้สามารถปลูกพืชผลผลิตได้ดี ไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับส่วนใหญ่พื้นที่ตรงนี้ก็ทำนานะครับ ส่วนในการทำนานั้น ระบบรากของพืชเนี่ยมันก็จะอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรก็คือทำนาข้าวเนี่ย ระบบรากก็จะไม่มีผลกระทบเรื่องเรื่องปัญหาเรื่องดินเปรี้ยวเท่าไหร่ เพราะว่าชั้นของดินเปรี้ยวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนลงไปลงไปนะครับ ความลึกของชั้นดินเปรี้ยว เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการดินเราก็แนะนำส่งเสริมในเรื่องของการขุดคูยกล่องเพื่อทำระบบน้ำเข้าไปช่วยในแปลง กระจายน้ำภายในแปลงก็คือระบบกระจายน้ำในไร่นา เพื่อที่จะ ควบคุมความชื้นในดิน ไม่ให้ป้องกันไม่ให้ความเปรี้ยวของดินขึ้นมาได้ครับผม
นายสัมพันธ์ศรีอ่อน เกษตรกรตำบลศรีษะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และได้ประสบกับปัญหาดินเปรี้ยว ส่งผลให้ไม่สามารถทำนา ได้ผลผลิตเท่าที่ต้องการ ได้ผลผลิตน้อย ไม่พอขาย ไม่สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ จึงได้เข้าไปขอคำปรึกษากับทางสถานีพัฒนาที่ดินนครนายก ให้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องดินเปรี้ยว
พื้นที่ตรงนี้จะได้อยู่ที่ประมาณไม่เกินยี่สิบถังต่อไร่ ในรุ่นนั้น เนื่องจากตรงนี้มันเป็นพื้นที่ดินเปรี้ยวเปรี้ยวจัดของจังหวัดนครนายกอยู่ประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็พวกเราก็มาปรับค่อยๆปรับจากปูนมานมาแล้วก็มาใช้วิธีการ จากนาที่มันลุ่มๆดอนๆด้วยแล้วก็ดินเปรี้ยวนะครับดินเปรี้ยวแล้วนาลุ่มๆดอนๆนาไม่เสมอเนี่ยเราก็เอาวิธีการก็คือทำร่องน้ำเป็นลำประดงลำประดงก็จะแนบไปข้าง โดยที่จะมีคัน คันนี้จะวิ่งตรงไป นา นายาวไปตรงนี้ครับไปจุดแดนเนี่ยประมาณสี่สิบเส้น สี่สิบเส้นก็จะมีลำประโดงคู่ไป เวลาที่เราวิทน้ำไปเนี่ยเราต้องการให้ขึ้นอันดอนเราก็มอตรงที่ลุ่มให้มันขึ้นแค่ดอนอย่างเดียวเมื่อที่ดอนพอที่ลุ่มเราก็ปล่อยมันจะได้จำเพาะจังหวะกัน แล้วพอมาหลังๆนี่เรามีการปรับคือพื้นนาเสมอหลังจากที่เราปล่อยน้ำเข้าไปเนี่ย เวลาที่เราจะปล่อยน้ำลงเราสามารถที่จะไปปล่อยตรงปลายเพื่อเอามาเข้าลำประโดง โดยที่เราจะปิดด้านต้นนี้หมดเลยแล้วก็ปล่อยทางปลายเพื่อเอาน้ำเปรี้ยวลงลงคลองมีการถ่ายน้ำนะครับตรงนี้ก็เลยประหยัดเรื่องหลังๆเนี่ยปูนมานก็ใช้น้อยลงไป
พื้นที่ตรงนี้นะคะอยู่ในชุดดินองครักษ์ค่ะ ปัญหาสำคัญก็คือเป็นชุดดินของกลุ่มชุดดินเปรี้ยวนะคะ มีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่นะคะ เป็นนาข้าวพันธุ์เนี่ยประมาณ สิบห้า ไร่นะคะ แล้วก็ อีก ห้า ไร่นะคะ ก็เป็นข้าวปลูกอะค่ะ เรามาแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ ก็คือเนื่องจากที่นี่เป็นปัญหาดินเปรี้ยวนะคะ ก็มีการส่งเสริมการใช้ปูนปูนมานนะคะ ในการปรับปรุงบำรุงดิน นอกจากนี้ก็ยังมีการ ส่งเสริมเกี่ยวกับปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพในการบำรุงเพิ่มธาตุอาหารในดินนะคะ แล้วก็การเก็บตัวอย่างดินวิเคราะห์ดินเพื่อ ปรับปรุงค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะคะ เราจะต้องเตรียมวัสดุก่อนนะคะ ถ้าเราจะผลิตน้ำหมักชีวภาพจำนวน ห้าสิบ ลิตรอะค่ะ เราจะต้องใช้วัสดุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ถ้าเราใช้เป็นวัสดุผักผลไม้นะคะ ก็ใช้ประมาณ สามสิบ กิโลกรัมค่ะ แล้วก็ใช้ร่วมกับกากน้ำตาล สิบ กิโลกรัมนะคะ แล้วก็มีสารเร่งซุปเปอร์พอดสองนะคะ อีก หนึ่งซองนะคะ ก็จะสามารถผลิตน้ำหมักได้ ห้าสิบ ลิตรนะคะ เป็นการเอาน้ำน้ำหมักใส่ลงไปตามแหล่งน้ำ เป็นการประหยัดเวลาด้วย ก็คือพอน้ำไหลก็เหมือนเอาปุ๋ย เอาธาตุอาหารเข้าไปในแปลงนาข้าวอะค่ะ การปรับปรุงดินนะคะ โดยการใช้ปุ๋ยหมัก แล้วก็การใช้น้ำหมักชีวภาพร่วมด้วยค่ะ จะช่วยให้ผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น การเจริญเติบโตของต้นข้าวก็จะดีขึ้น
ใช้น้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพนี่วิธีการใช้ของผมก็คือ ตอนที่ทีแรกก็ไม่มีอะไรนะฮะหลายๆคนก็ยังไม่สนใจ แต่พอเรามาทำเนี่ยพัฒนาที่ดินมาสอน อวิธีการทำทำอย่างนี้ใช้อย่างนี้ใช้พวกวัสดุที่เหลือใช้แต่พวกเรามีอยู่เนี่ยเป็นพวกผัก ผลไม้เปลือกสับปะรด นะครับแกงของกินที่เหลือผมขายเป็นพันให้กับชาวบ้าน มันก็อยู่ที่ประมาณพันหกพันหกพันห้า ไม่เกินหกพันเจ็ด แล้วแต่ความชื้นนะครับถ้าชื้นมากก็ได้น้อยลงมา
การจัดการดินเปรี้ยวด้วยน้ำลำประโดง เป็นอีกหนึ่งแนวความคิดของชาวบ้านตำบลศรีษะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องดินเปรี้ยว โดยวิธีการจัดการน้ำในพื้นที่ทำการเกษตร นอกจากนี้เกษตรกรนำคำแนะนำด้านการปรับปรุงดิน จากสถานีพัฒนาที่ดินนครนายก นำไปปฏิบัติร่วมด้วย ส่งผลให้ที่นาของเกษตรกรสามารถที่จะลดปัญหาดินเปรี้ยวได้ และทำนาได้ผลผลิตที่มากขึ้น โดยเกษตรกรได้ผลิตข้าว และได้มาสีเมล็ดพันธุ์ข้าวเอง ทำบรรจุภัณฑ์เพื่อที่จะส่งไปขาย สร้างรายได้ให้เกษตรกร สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปูกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในในความร่วมมือของกรมพัฒนาที่ดินและสำนักงานปฏิรูปดินซึ่งผมกำกับดูแลทั้งสองกรมนะครับเราขับเคลื่อนมาด้วยกันมาตลอดอยู่แล้วนะครับกรมพัฒนาที่ดินก็คือมีหน้าที่ในการดูแลคุณภาพดินและดินและน้ำนะครับส่วนสบกนะครับเรามีกองทุนสบกอยู่เราใช้งบประมาณทั้งสองกรมในการขับเคลื่อนมาโดยตลอดอยู่แล้วดังนั้นวันนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่เราขับเคลื่อนกันนะครับทั้งสองสองสององค์กรนะครับขับเคลื่อนมาโดยตลอดอยู่แล้วดังนั้นซึ่งวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ เป็นภารกิจปกติอยู่แล้วที่เราขับเคลื่อนด้วยกันนะครับ